นี่เฮ็ดน้ำพริกกะปิเด้จ้ะพี่น้อง ทำเองนะคะ ทำเองค่ะ อันนี้ก็จะชะอมชุบไข่เนาะค่ะ ชะอมชุบไข่นะคะ อืมทอดปลาทู ทอดปลาทูไว้สองตัว มีหมูยอด้วย เก็บตกจากตู้เย็นเนาะ ไปค่ะ ชะอมชุบไข่นะคะ ชะอมชุบไข่ค่ะ ชะอม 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 ชะอมซุปไข่นะคะ เอาให้หมด เอาให้เบิด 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 กะปิ สาววรินทร์ก็ตำเองนะคะ ปลาทูก็ทอดเอง หมูยอก็ทอดเอง ดูก่อน ดูก่อนเนาะ ด้านล่างเป็นยังไง กลัวจะไหม้ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ในการทอดแบบนี้เนาะ กินและบ่เนาะหมู่เจ้ากินและไป คันบ่กินก็มาจ้ะ มากินนำกัน เด้อผู้นั่งกินอยู่ทางพู้นจ้ะ กับข้าวเนาะ เปลี่ยนหลากหลาย อันนี้กับข้าวผู้เฒ่าดอกค่ะ กับข้าวผู้เฒ่ากับผู้สาวเนาะค่ะเนาะ กลับมาตรงนี้อีกที แรงไปไหมคะ หวังว่าเธอคงไม่ไหม้นะจ๊ะ นะฉันกลัวมากกลับค่ะพี่น้องกลับ กลับไปค่ะกลับไป ส่งอยากเหลืองแน่ ยาวหน่อยนะคะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ ที่รักขา ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์เด้อค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่กดให้สาววรินทร์คนกันเองเด้อค่ะ อันนี้กับข้าวผู้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ